ตัดเป็นได้ยังข้ยืนอยู่ข้างล่างยืนปีกอยู่คือจะโอ้ยจะตาไก่เกินไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยเกือบเลยโคตรเสียวกระเดาไปชนเป็เชียวไนี่ เดียวเดียวเดียไม่รู้โยนให้ใีจะโ้วชว์สเต็ปปะมันไม่แม่นตัวจรนี่มันไม่นฝั่งนี้หน่อยอะมันร้อนิดนึงมันโดนกระเ 拜拜 <I>。I, I, I